สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับนะครับวันนี้ก็ยินดีอีกด้วยนะครับก็มาอีกแล้วนะครับสำหรับในฮานอยพิเศษ จะ3ตัวให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะเรามาดูผลกันเลยนะครับฮานอยพิเศษออก03180นะครับ ก็มาในตัวรูดเนาะนะครับผมเปลี่ยนใจเป็นรูด3นะครับจาก1เป็น3ยังไงก็1ก็ได้3ก็ได้นะครับรูดเนาะนะครับก็มานะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับส่วนตัวเจาะให้ไป1 3ออกมา3 1นะครับหลักร้อย ให้ไป0แล้วนะครับให้ไป0 3 2นะครับออกมา0 3 1นิดเดียวนะครับเนาะ <laughs> นะครับจะให้กันสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะนะครับก็ ยังดีนะครับที่ได้2ตัวเนาะ ส่วน ธรรมดานะครับออก85539ธรรมดาก็ยังต้องค้นคว้าดาว ก็ยังเหมือนเดิมนะครับอยู่หลุดยังไงก็ต้องหลุดอย่างนั้นนะครับ2วันติดแล้วนะครับ นะครับเอายังไงนี่นะครับ ทำไมไม่เหมือนฮานอยพิเศษเลยนะครับเนาะตั้งแต่หยุดไปแล้วก็เริ่มมานี่เข้าเกือบทุกวันเนาะ นะครับส่วน VIP ยังเข้าเด่น2อยู่นะครับ VIP ออก492นะครับแล้วก็81เข้าเด่น2เนาะ VIP นะครับส่วนลาวสตาร์นะครับนั่นแหละครับเนาะออก577นะครับแล้วก็26ก็ให้ไป62นะครับ มาในตัวกลับนะครับเสียดายเนาะ57นี่ไปออกในหลักร้อยนะครับก็ยังดีนะครับ ผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับเนาะทั้งไปแล้วก็กลับด้วยนะครับเนาะ นะครับใครไม่กลับนี่ระวังนะครับเนาะ ต่อมานะครับเราก็มาดูในแนวทางวันที่5เลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์ใครกดไลค์คลิปนี้สาธุเด้อนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ถือเลขเด้อผู้ใดกดไลค์คลิปนี้นะครับเนาะนะครับ ก็พูดคุยแบ่งปันคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับในวันที่5นะครับก็จะมีในเด่น2นะครับแล้วก็เด่น3ฮานอยพิเศษนี่ยังฮอตเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ขอให้ฮอตเหมือนเดิมนะครับขอให้เข้ามาเป่งปังเป่งเป่งปังปังเหมือนเดิมนะครับเน้นรูดฟันวิ่ง2ตัวเดียวนะครับ วิ่ง2ฟัน2รูด2นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ จับคู่ก็จะเป็น2 4 2 5 2 7 21 32 35 37แล้วก็33นะครับ ส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็จะเป็น22เนาะแล้วก็31นะครับ ส่วน3ตัวก็จะเป็น7 2 4 7 2 5แล้วก็7 3 2นะครับเนาะรู้สึกว่าพิเศษนี่จะเฉียด3ตัวนะครับมา2วันแล้วเนาะเฉียดไปเฉียดมาอยู่นะครับวันนี้ก็ ขอให้มาสักวันหน่อยนะครับ3ตัวไหมนะครับเนาะจะได้เฮ้ คักเลยนะครับเนาะแต่ก็ถ้า3ตัวไม่มา2ตัวก็ยังดีเนาะนะครับขอ ได้มากได้น้อยนี่ขอให้ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ถือว่าวินวินแล้วเนาะ นะครับถ้าท่านไหนนี่โชคดีจากพิเศษจากลาวสตาร์นี่ก็สามารถอยู่ได้นะครับเนาะส่วนธรรมดาช่วงนี้ไม่ค่อยมาเลยนะครับเนาะนะครับลองดูวันนี้เผื่อจะมานะครับฮานอยธรรมดาหรือฮานอยปกติ นะครับวันนี้เป็นเด่น6เด่น7นะครับ เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวนะครับ ก็จะเน้นไปในที่ในเด่น7นะครับช่วงนี้นี่7มาแรงเลยนะครับ ฮานอยปกตินี่ วิ่ง7ฟัน7รูด7นะครับจับคู่ ปาดคู่ก็จะเป็น7 2 7 9 7 3แล้วก็74นะครับ62 69 63แล้วก็64นะครับก็สำหรับในตัวกันนะครับก็จะเป็น68นะครับแล้วก็78เนาะนะครับ ส่วน3ตัวนะครับจะเป็น4 6 2 4 7 9แล้วก็4 7 3นะครับก็วันนี้นะครับลงคลิปช้านะครับแล้วก็เมื่อวานลง นะครับก็วันที่5 วันที่6นี่ลงคลิปช้านะวันที่5เอาวันที่4นะครับลงคลิปช้านี่นะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่กำลังฮอตเลยนะครับเนาะ <laughs> สองพระอาจารย์นะครับซึ่งผมก็ติดตามนะครับอันนี้ผมก็ดูจบแล้วนะครับจบได้สักพักก็เลยมีเวลามาทำนะครับเนาะ นะครับก็สองพระอาจารย์นะครับยังไงก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าดูอะไรผมว่าน่าจะหลายท่านน่าจะดูด้วยกันอยู่นะครับสภาพสิครับดูสภาพสิครับเนาะ <laughs> นะครับก็ดีครับผ่อนคลายนะครับคลายเครียดดีนะครับก็คิดหวยปวดหัวนะครับก็มาดูนี่ก็พอได้ขำนะครับไม่พอสินะครับขำจนปวดกรามเลยนะครับเนาะดูสภาพสิครับเนี่ยก็เลยได้มานะครับไลฟ์ไปมาลงคลิปช้าหน่อยนะครับเนาะ นะครับหวยงวดนี้นี่ผมว่าต้องเกี่ยวกับนะครับสองพระอาจารย์นี้แน่เลยนะครับเนาะ นะครับ ส่วนฮานอย VIP นะครับ VIP นี่เป็นเด่น7ตัวเดียวเลยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้หงุดหงิดเหลือเกินนะครับเนาะซึ่ง ให้2มาแล้วนะครับจับไม่ติดเลยนะครับไม่ได้จับไป29นะครับจับมา26เนาะ ก็วันนี้แหละก็เลยเอา7ตัวเดียวไปเลยนะครับวิ่งรูดฟันเน้น7ตัวเดียว VIP นะครับ จับคู่ก็จะเป็น78 79 72 70 75 76 73แล้วก็77นะครับ8คู่นะครับเนาะนั่นแหละครับหวังว่าจะไม่พลาดนะครับเนาะจับแบบนี้นะครับ ส่วนตัวกันผมกันไว้ก็คือจะเป็น68นะครับแล้วก็5แล้วก็65นะครับ3ตัวก็จะเป็น178 176แล้วก็172นะครับ จบไปแล้วนะครับ3หน่อยถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับ ส่วน ลาวสตาร์นะครับไว้ความหวังนะครับเนาะ วันนี้เป็นเด่น1เด่น2นะครับ เน้นลูดฟันวิ่งตัวเดียวเน้นไปในที่ในเด่น1นะครับเด่น1รูด1คัน1วิ่ง1ลาวสตาร์นะครับจับคู่ก็จะเป็น1 4 2 4 1 2 2 7 1 7 2 8 1 8แล้วก็23นะครับว่าจบไปแล้วนะครับยังไงก็ขอให้นะครับโชคดีกันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆในงวดของวันที่5นี้นะครับวันที่5นะครับสำหรับท่านไหนที่เดินทางไปพักผ่อนไปเที่ยว นะครับไปผ่อนคลายนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับป้องกันดีๆนะครับเนาะเรา อีกสักหน่อยเนาะผมว่าไม่นานเดี๋ยวก็จะพ้นวิกฤตไปแล้วนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสู้ๆนะครับขอให้โชคดีในวันที่5นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ